สบายดีสบายดีพี่น้องโบ้ทุกคนเน้าววันนี้มาพบกับสองน้องออนสองศูนอีกเช่นเคยน้าพี่น้องหลังจากออนเลิกมาตรงเหียนนาะออนก็มีเวียงในเฮือนเห็ดหลายอย่างอยู่นะาพี่น้องวาสิทาให้เอฟซีเบิงว่าแต่ละมือหลังจากมางเรียนออนเห็ดย่างแน่นก็เริ่มจากด่างไผ่หนึ่งเขาแล้วก็ ออกไปล้างถ้วยมาไว้แล้วก็ครัวเขาขวัวเมืไว้พอนี่โอ้เพราะว่าเพิ่นสิก่อยป่าพี่น้องเพิ่นไปเพิ่นไปตลาดกับอันแม่ใหญ่น้อยกับแม่ยิง่งบอกเพื่อนขวัวกับชีโ,โคกเลยเด้อพี่น้องดังทาน กล่องทายเองคนเดียวไปเนาะโว้ <Genesis> <us of riff aquilo> ีคนรทายให้น <Asian leve> ี่หม่ดังฝ่ายเราี่น้องซื้อมาตลาดพอดังมันดังมันสิง่ายกลัวเลยเนี่ย หลังจากดังพายติดแล้วเราจะสิ่งขังเขาปิดไว้ได้ยังไงแล้วกัน,นเขาไม่แนหน่อยมาไว้ถวดเขาแล้กกอนนึงนะบริวารเขาตีถวดก็เสิร์ฟ จากอัน,นดังไพเลยพี่น้องเสื้อขาวเสื้อหัวเป็นข้างไว้แล้วก็ไปหาหลังถวยเวียกแต่ละมือต้องได้เห็ุพี่น้องนัองจากมาจะเหีย ปิดฟ้วาไว้หลังจากหนึ่งเขาเห็ดเดียกเนี่ยทั้งในกาละกานี่พี่น้องถอยบวชหาเต็มเนาะกรองไว้อยู่นี่ก็มีโกม,มังยมอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเฮือนคู่เนี่ยเป็นอะไรเฮือนคู่อ่ะน,นี่ก็แทงน,น้ำนะพี่น้องหลังจากอ่อนล้างถั่วแล้วเนาะบนเขา พอดีเลยพี่นเนาะอันสีไว้แล้วเนาะพอดีสวยเลยสวยเขาพี่เนาะพั้งจากรางถั่วแล้วพอดีเลยพอดีเลยดีตลองแล้ว เราล้างจานมาจะละคนได้ปลามาเกาะพี่เนาะปลาพี่เนาะอันนี้ปลาหน้าอีกหรอปลาหน้ากับปลาปนินปลาปนินปลาปนินกับพักเนาะพี่เนาะพักเครื่องอุปกรณ์มือหนีเซฟก็คือเป็นพอยาโอคือเก่าพี่เนาะยอยโอคือเก่ากับกุกประจำครอบครัวของไอ้นงอนเนาะเหลืองก้อยออนบัลทนัดเนาะออนข้าวปลาให้พอยาโอเห็ดก่อนนะพี่เนาะ จะให้อาให,ให้ให้ไปดุมมือเาน่อน่อยน้อยหน่อยบ่หรือไครไม่น่อยหรือถึงเคียงสอดเก็ดกระปิโนหึืบ,บ้านอีกคือเกา่าถอยป้าถอยป,ป้านิ่งเค้ขัวขาขัวพี่นนอะ ก็คือได้จพอยโอบ่ข้าวกวยขาวเองมันยังหอมใสบยบมือนพ่น้องขีอุดบ่ขี้อุดไม่้อุดเลไ่อุดพี้องใส่ใส่งมันจะหอมนี่เนาะทำไมข้วมหอมถึงมันกัดกิดข้าวเลย นี่หลังจากขัวแล้วนีล่ลงไปตำข้าวขัวคนหนึ่งกับนางเหรียญโทษศัพท์ให้กำลังใจเอื่อยอลาให้กำลังใจเอื่อยตำข้าวขัวนายก็รู้ เอานังออกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นเป็นเป็นนึงพี่น้องเป็นนึงนี่และตัดหน่อก็ได้ตัดหน่อเองน้องอ่อนก็เป็นมือกองมาเนี่ยหันหมองบางหันใส่กอยปลาปลาทัวร์แล้วกันส่วนหนึ่งก็การดับกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สอยปลาลาบล้อนมาสุษซี่มือมื้อนี้บ่ให้ลาบค้อยยกให้เปินเลยบยอมบไปสององภายนนอนเแบงลเท่าให้ พี่น้องแบ่งกันนี่นี่ถ้วยนี่นข้าวขอกคุณค่ะแสะแตนาม่เน่ายันอยก็ะิดอกแฉะมันขึ้น้วกกันไปร้อกับใบก้อยป้าก้อยป้าเพี้ยนป้านินป้านนกรมอนดีบีบบางหน้าใส่ไปน้องดับกินข้าวเนาะขั้นแล้วก็แต่ก็ต้องขั้นต้อง เนาะเซฟถ้าตองห้เซฟบรรยายเนาะค่ะผู้ขันตอนตอนนี้ต้องมีข้างหน้าเเพื่อนาคนบาพงคนเขาก็เศร้าๆหรอความเขาตัวเราต้องขันเพื่อให้แบบมันหมาดมาไปเลยพี่น้องเดี๋ยวให้ไม่กินข้าวเลย สักรู่พี่นนองจักน้อยนันแลต้อง่ต้องซื้นต้องใส่มือเท่านั้นพี่นนองกินได้ขอม่ได้ัวอ่างมือเรยบร้อยพี่น้องเลยต้องว่ออรลักทุอย่าง กวกอะไที่นเคนิดน้อยแล้วันนี้แ่งนวดเ่ส่าีปกนมีัวนัเีอนี้ก็เอาเข้ไปสิลองสุกะ ใส่กระเทียมเหล็กใส่ <c oughs> กะปูะพี่นะใส่พริกไม่ต้องคุกเขากันก็ได้หอกมันเจ็ดสีบอลหน,นาหน,นี่งกะพริกป่นพี่น้องกระเพาประมาณ ทัวที่เด้อต้องมั่นฐานเนะาะเออาแล้วกลงมาโรยเลยแสบละรโมนี้แสบคักล้วมีโนูนี่นะ,อะเอาโอเคไปอเอ้าเอาไปแส่เส่เอิเงโมนี้ซีิอเอิเงซีอิงงัดู เป็นอะไรไม่ย่เลื่องพี่น้ามีเรื่องเรามาคลองดิบๆิหมพี่นนอเออมันมากินก้อยปลาม,มาขัดก้อยปลานี่ก็ยิ่ยั่งซ้องเฮือนเฮือนพ่อยายผัวก,กับมากินน้ำกันเต็มกระโตอันนี้ก็ลาบเท่าคงไม่ยลเลี้องมาหายเนาะอันนี้อันนี้หัวปลาหัวปลาหัวปลาท่านปลาอันนี้ก็คองเซฟเซฟเพิ่์น ของเสียอหนึง่งเลยเริ่มเขาพป่น่อยเราแรงเ้อป่อยป้าพอป้ามี้กินน้ำกันหลายคนหลับเท่าผัดนักใส่ <c oughs> จะคนไปเสรจแล้ว ได้อยู่อะเว้ยไ่นายอยู่ไม่น่ับาก็ได้ไม่ังไงสิ่ก้นเสียถ้าเรบายเสียอยู่สามมนละแล้เท่าเสียได้ไปเลยใช่าะล้วเท่ามีเยเข่าวพี่น้องมาได้วุฒทุกคนเด้อป่อยปลาเสียพ่บอ แซ่บบ่อ๊าสิมือพ่อใหญ่เอาบ่ครับมันแซ่บบ่ต้องกินหลายอย่างนี่พี่น้องเอ้อค่ะพี่น้องไปหาลุงอยู่บ้านอลก็ให้ป้ามาอีกอป้าลาบเ่าม่ใหญ่เลืองอีกมื้อนี้ต้องกินหลายอย่างหบบาดเบ่อ เมื่อนี้กคลิปกับจบเพียงเท่าน,นี้นะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเดอวยพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี bye.